สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบช่อง Beam and Bam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูหนังสือเซต Harry Potter มันก็คือมันจะเป็นพวกคอลเลกชันหนังสือใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่เขาเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของ Harry Potter นะคะ เขาก็จะจัดทำเป็นแบบ Edition เลย อันนี้เขาจะเรียกว่า Slytherin Edition นะคะ มันก็จะมีของบ้าน Gryffindor ด้วย Hufflepuff ด้วย Ravenclaw ก็มีนะคะ แต่อันนี้เราก็ซื้อเป็นของSlytherin นะคะทุกคนค่ะ ก็คือเราชอบบ้านไหนเนี่ยก็จะไปซื้อบ้านนั้นนะคะ สำหรับเราเราก็ซื้อ Slytherin เนาะ โอเคนะคะทุกคนก็สำหรับหนังสือเซต Slytherin Edition นะคะ ก็คือเนี่ยเขาจะเป็นครบรอบ 20 ปีของ Harry Potter นะคะ เขาก็เลยจะจัดทำเป็นแบบคอลเลกชันต่างๆ จะมีทั้ง 4 บ้านเลยนะทุกคน แล้วก็มีทั้งปกหนาแล้วก็ปกบางด้วยนะคะ ถ้าเป็นปกหนาเนี่ยเขาก็จะมีราคาที่สูงกว่าเนาะ ปกบางก็จะราคาถูกกว่านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเลยนะทุกคน เราซื้อมาทั้งหมด 7 เล่มนั่นเอง ก็คือครบ 7 ภาคของ Harry Potter นะคะ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตั้งแต่ภาคแรก ภาค 2 ภาค 3 เรียงไปเรื่อยๆนะคะโอเคทุกคน เราจะมาเริ่มกันที่ภาคแรกกันเลยนะคะ ก็นี่จะเป็นโฉมหน้าของหนังสือชุด Slytherin Edition นะคะ ภาคแรกนะทุกคน อ่ะ ก็มาดูกันว่าเขาคือภาคของ Harry Potter and the Philosopher's Stone หรือว่า Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์นั่นเองเนาะ ภาคแรก หน้าปกเขาก็จะเป็นของ Slytherin นะคะ ทุกอย่างจะเกี่ยวกับ Slytherin หมดเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันเถอะนะคะทุกคน นี่อ่ะ เห็นไหมคะที่เราบอกว่าเขาจะมีของทุกบ้านเลยทุกคน อันนี้จะเป็นของบ้าน จะมีของบ้านกริฟฟินดอร์คืออันแรกเห็นไหม อันที่สองจะเป็นของเรเวนคลอ อันที่สามคือสลิธีรินที่เรามีนะคะ แล้วก็อันที่สี่จะเป็นของฮัฟเฟิลพัฟนะคะ เห็นไหมทุกคน ก็จะเป็นสีตามบ้านนะคะ สีบ้าน เพราะว่าเขาทำเพื่อฉลองครบรอบ 20 ปีของโลกเวทมนต์เนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปภาคแรกเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ สัญลักษณ์ธงของบ้านสลิธีริน นี่นะคะ คือจะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ จะไม่มีภาษาไทยเนาะ อันนี้คือหน้าของสารบัญทุกคน คือสวยมาก นี่นะคะ Slytherin an Introduction ก็คือเขาบ้าน Slytherin เขาจะแนะนำเกี่ยวกับบ้าน Slytherin นะคะ เห็นไหม เขาบอกว่าจะเป็นคนที่ฉลาดแกมโกง แล้วก็จะใช้วิธีไหนก็ได้เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง อันนี้คือสำหรับคนสาวกสลิธีรินนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นซาลาซาสลิเทอรีนทุกคน หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือที่มีรูปภาพวาดของตัวละครในบ้านนั้นๆด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรูปของซาลาซาสลิเทอรีนหรือว่าผู้ก่อตั้งบ้านสลิเทอรีนนั่นเองค่ะทุกคน ก็จะเป็นรูปวาดลายเส้นเลยนะคะ ให้ดูเนาะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ นะคะ อันนี้ก็เขียนคำแปลไว้นะคะ เวลาอ่านหนังสือเนาะ เขาก็จะเล่าให้ฟังหมดเลยนะว่าเขาก่อตั้งบ้านได้ยังไงนะคะ นิสัยของคนที่อยู่ในบ้านนี้เป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็คือผีประจำบ้านนะคะ นี่ บารอนนะคะ หรือว่าบารอนเลือดนั่นเอง เห็นไหมนี่ทุกคนเนี่ยคือบารอนเลือดนะคะ เขาก็จะเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับสลิเทอรีน ไม่ว่าจะเป็นนิสัยของคนที่อยู่ในบ้าน รายละเอียดเกี่ยวกับบ้านทั้งหมดนะคะ ก็จะมีหมดเลยเนาะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือ แผนที่ฮอกวอตส์นั่นเองทุกคนเห็นปะ เขาจะมีรูปวาดแผนที่ฮอกวอตส์ให้เลยนะ นี่ฮอกวอตส์ Castle ปราสาทฮอกวอตส์ นี่ทุกคนมีต้นวิลโลว์ด้วยเห็นปะ ต้นวิลโลว์จอมหวด แล้วก็มีกระท่อมของแฮกริดด้วยอยู่ตรงนี้ กระท่อมแฮกริด แล้วก็ greenhouse ก็คือโรงเพาะชำเนาะ ที่แฮร์รี่แล้วก็เดโกได้ไปเรียนต้นแมนเดรกอะทุกคนต้นที่มันกรีดได้อะทุกคนมีเงือกอยู่ในแผนที่ด้วยเห็นปะ นี่นะเงือก แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาเห็นปะปลา Hogsmeade Station นี่ทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกนี่ มีปลาหมึกยักษ์ด้วยจำได้ไหมปลาหมึกยักษ์ เยอะมากเลยทุกคน นี่จ้าสนามแข่งควิดดิชเห็นไหม มีนางเงือกอีกแล้ว เยอะมาก เป็นแผนที่ของโรงเรียนฮอกวอตส์นะคะ คือแบบ detail สวยมาก เรามาดูต่อกันเลย อันนี้เขาก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาแหละนะคะ ก็จะเป็น chapter 1 ก็จะเป็นเนื้อหามาเนาะ จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษทั้งเล่มนะคะ สามารถใช้เพื่อฝึกภาษาได้นะ ถ้าใครที่แบบชอบอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ หรือว่าอยากจะฝึกภาษากับการอ่านนิยายเนี่ย ก็ ฝึกได้เลยนะคะ ก็จะได้ภาษาอังกฤษด้วย เนาะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งเล่มนะคะ จุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ด้านหน้านะคะ กับด้านหลังเนาะ ด้านหน้า ภาคแรกเราให้ดูไปแล้วนะทุกคนจะเป็น ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเกริ่นนำบ้านสลิเทอรีนผู้ก่อตั้งลักษณะนิสัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่คือเรียกได้ว่า topic เลยอะ ไม่แค่ว่าแบบเอ้ยอ่านจบแล้วจบนะ เขายังมีในส่วนของ Hogwarts Quiz ให้ด้วย ก็คืออ่านเสร็จแล้วเหมือนเราแบบมาทำแบบฝึกหัดได้ด้วยนะ มีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนี่ น่ารักมากเลยอะ น่ารักมากทุกคน มีแบบฝึกหัดให้ทำ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็น quiz ให้ทำนะคะเนี่ยเขาก็จะถามว่า Who is the head of Hufflepuff House ก็จะมีให้เราตอบนะคะ What is the name of Rowena Ravenclaw daughters ชื่ออะไร อ่ะทุกคน House Common Room นะคะ ก็คือห้องนั่งเล่นของบ้านสลิธีริน เขาก็จะอธิบายนะคะว่าเป็นยังไงหน้าต่างอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ อ่ะ มาดู Memorable Slytherin Student นะคะ ก็จะเป็นพวกนักเรียนที่ทรงคุณค่าน่าจดจำ ทุกคนดูชื่อ เดโกมัลฟอยนะคะ ก็จะอธิบายไว้นะคะว่าเขามีสีผิวที่ซีด มีหน้าที่แหลม แล้วก็white blonde hair มีผมขาวสีบรอนซ์แล้วก็มีตาสีเทา แล้วเขาก็จะพูดถึงครอบครัวว่าเดโก was the only child ก็คือเป็นลูกคนเดียวของลูเซียส มัลฟอยและก็นาซิสซ่าอย่างเงี้ย His aunt ป้าของเขาก็คือเบลทริกนั่นเอง แล้วก็แอนโดรมิดาทอง แอนโดรมิดาก็คือแม่ของนิมฟาโดราทองนั่นเอง แล้วเขาก็อาศัยอยู่ที่มัลฟอยแมนเนอร์คฤหาสน์มัลฟอย อย่างนี้ wand เนี่ยเขาก็จะบอกว่าไม้เนี่ยทำมาจากอะไรบ้างมี unicorn hair ด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า skill ความสามารถเขาเป็น seeker ในทีมควิดดิชนะคะ แล้วก็สามารถสกัดใจได้เนาะ โอเคทุกคนอันนี้นะคะ Famous Slytherin Alumni ก็คือศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงของ Slytherin นะคะ ก็คือทอมริดเดิลหรือว่าลอร์ดวอลเดอมอร์นั่นเอง เขาก็จะบอกว่า nickname ชื่อเล่น appearance ลักษณะเป็นยังไง family wand skill อะไรพวกนี้นะคะ เขาจะบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็มี Bellatrix Lestrange ด้วยนะ ไม่ได้มีแค่วอลเดอมอร์นะ Bellatrix ก็เป็นศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงเหมือนกันเห็นไหมทุกคน อ่ะ นะคะ เขาก็จะบอกไป นี่ ทุกคนดู Head of Slytherin House อันนี้คือหัวหน้าบ้านของ Slytherin นะคะ Professor Severus Snape นั่นเองทุกคน เขาก็จะมีรูปวาดให้ด้วย อันนี้คือรูปวาดของ Severus Snape ในหนังสือของ JK Rowling นะคะ ที่วาดตามลักษณะที่ JK เขาพูดนะ นี่เลยนะคะ Severus Snape เห็นไหม นี่คือสวยมากเลยนะ นะคะ เขาก็จะบอกว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ ไม้กระทาเป็นไง skill ความสามารถ appearance ลักษณะภายนอก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีคำคมให้ด้วยนะ แต่ละเล่มนะคะ เขาก็จะวาดรูปคนที่อยู่ในบ้านสลิธีรินไว้ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้คือด้านหลังของหนังสือนะทุกคน ที่เราซื้อมานะคะ จะราคาอยู่ที่ 250 บาทนะ อันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 250 บาท โอเค ต่อมามาดูอันที่ 2 กันทุกคน ต่อมานะคะทุกคนก็มาดู Harry Potter ภาคที่ 2 กัน เล่มเนี่ยเขาจะทำเป็นเล่มสีเขียวสลับดำนะทุกคน เขียวสลับดำ ภาค 1 เขียว ภาค 2 ดำ ภาค 3 เขียว ภาค 4 ดำอะไรอย่างเงี้ย ภาค 2 ก็จะเป็นเล่มสีดำนะคะ สวยมาก ภาคนี้นะคะ Harry Potter and the Chamber of Secrets หรือว่า Harry Potter กับห้องแห่งความลับนั่นเอง สังเกตไหมทุกคนว่าหน้าปกเขาจะเปลี่ยน เป็นน้องงูแล้วก็เป็นห้องนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะทุกคน นี่ อันนี้นะคะทุกคนสำหรับเล่ม2ไม่ใช่แค่ของสลิธีรินที่เป็นสีดำนะคะ ของภาคเขาเรียกว่าของบ้านอื่นๆก็เป็นสีดำเหมือนกัน นี่นะคะ โอเค คำเขียนตรงนี้จะต่างกันนะ สำหรับภาค 1ไม่ได้เขียนคำนี้ ภาค 2 เขียนคำนี้จ้า topic ของหนังสือทุกเล่มคือด้านหน้ากับด้านหลังนะคะสำหรับเซตนี้นะ เริ่มต้นเป็นรูปนี้ พอเปิดเข้ามา นี่นะคะเขาก็ อันนี้เขาบอกว่า The House Elf of Hogwarts ก็คือเอลฟ์ใน Hogwarts นั่นเอง เขาก็จะยกตัวอย่างมานะคะ อย่างนี้เขาพูดถึงน้องดอบบี้ อันนี้คือดอบบี้ตามที่ JK อธิบายไว้นะคะ รูปวาดในหนังสือของน้องดอบบี้นะ น่ารักนะ ดอบบี้ โอเค นะคะ ก็จะอธิบายไว้ อันนี้เขาก็จะเป็น quiz อีกแล้วนะทุกคน ภาคนี้ภาค 2 เขาวาดเป็นรูปของห้องนั่งเล่นในบ้านสลิธีรินมาให้ดูกันค่ะ สลิธีริน Common Room หรือว่าห้องนั่งเล่นบ้านสลิธีรินนั่นเอง สวยไหมทุกคน โคตรสวยเลย นี่ คือแบบสวยมาก ว้าว มาก อู้สวยมากเลยนะ มีเตา เขาเรียกว่าอะไรนะ เตาผิงไฟปะ สวยมาก โซฟาแบบหรูหรามากนะคะ มีหนูน้อยจี๊ดจี๊ดด้วย คือแต่แบบภาพสวยมากทุกคน ชอบ Symbol and Inspiration ก็คือสัญลักษณ์แล้วก็แรงบันดาลใจของบ้านสลิธีรินเนาะ เนี่ย อย่างอันนี้นะคะ ด้านเนี้ยเขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าตาแต่ละตาความหมายของมันคืออะไรนะคะ เนี่ย ความพิเศษของหนังสือเซตนี้ก็จบกันไปกับเล่มที่2นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเล่มที่2 สวยมากทุกคนจะเป็นสีดำนะ ปังมาก เล่มที่2จะราคาอยู่ที่ 286 บาทนะคะทุกคน เล่มนี้ซื้อมาในราคา 286 บาท ต่อมาเรามาดูเล่มที่ 3 กันบ้างค่ะ แฮร์รี่พอตเตอร์กับนักโทษแห่งอัสกาบันนั่นเอง เป็นนุ้งหมาป่า นี่ทุกคน อันนี้คือผู้เสพความตายนะคะ นี่คือผู้เสพความตาย เห็นไหม และเห็นไหมคะ ทุกคนภาค 3 หนูไอตัวเนี้ย ไอเจ้าปีเตอร์แพทิกรูที่มันปลอมเป็นหนู นี่นะคะหมาป่าก็หมายถึง Sirius Black นะ แล้วก็จะมีควิดดิชตรงนี้ด้วย ซึ่งรูปตรงเนี้ยทุกคนมันจะมีความหมายนะ มันจะมีพวก info ที่เขาพูดถึงความหมายอยู่ใน Pinterest ก็มีนะคะ จะเป็น info ที่อธิบายความหมายของหน้าปกแต่ละเซตแต่ละภาคนะคะ ไม่รอช้าไปมาดูข้างในเลย ว่าความพิเศษของเขาเนี่ยจะอยู่ที่หลังเล่มค่ะทุกคน คือจะมีรูปวาดให้ตลอด เรามาดูกันว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะวาดรูปอะไรไว้บ้างนะคะ จะวาดรูปใครเนาะ มาเลย เริ่มกันที่ตรงนี้ แล้วก็เปิด อันนี้เขาก็จะกล่าวถึงพาโทนัส นี่นะคะ เขาก็จะเล่าไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงผู้คนที่อยู่ในบ้านสลิธีริน อันนี้ได้เซเวรัส สเนป นะคะ ก็คือพาโทนัสของศาสตราจารย์เซเวรัส สเนปนั่นเองค่ะ นี่ทุกคน นี่คือศาสตราจารย์เซเวรัส สเนป เห็นไหม และนี่ก็คือพาโทนัสก็คือน้องกวางตัวเมียนั่นเอง คือรูปแบบสวยมาก นี่เขาลง detail มากเลยนะ มีการปรุงยาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม การปรุงยา ตรงนี้ แล้วก็มีผู้เสพความตายนะคะ อยู่ตรงนี้เนี่ย ทุกคนเห็นไหม ผู้เสพความตายนะคะ ผู้เสพความตาย การปรุงยา และพาโทนัส สวยมาก ก็จบกันไปนะคะ สำหรับภาค 3 อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของภาค 3 นะ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ สวยมากบอกเลย ราคาภาค 3 นะคะ จะอยู่ที่ 295 บาทนะ สำหรับภาค 3 โอเค ต่อมามาดูที่ภาค 4 ต่อกันเลยทุกคน นี่ ภาค 4 จะหนาหน่อยนะคะทุกคน แต่บอกเลยว่าภาค 5 หนากว่านี้อีก Harry Potter and the Goblet of Fire หรือว่า Harry Potter กับถ้วยอัคนีนั่นเอง ทุกคนดูที่หน้าปกนะคะ ดูที่หน้าปก detail ตรงนี้ก็คือถ้วยอัคนีใช่ไหม ตรงนี้คือเรือของเดิมสแตงนะคะ เรือของเดิมสแตง นี่มีเหมือนวิกเตอร์คัมเลยอะ อยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหม เห็นปะทุกคน แล้วก็จะมีน้องปลาหมึกยักษ์ น้องปลาหมึกยักษ์ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีนี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้ายหลุมศพของทอมริดเดิล เพราะว่าภาคนี้เนี่ยเซดริกใช่ไหม เซดริกที่เป็นกับแฮร์รี่ที่เป็นกุญแจไปสู่การปลุกคืนชีพของวอลเดอมอร์นั่นเอง ของทุกภาคก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่ใช่ว่า detail รายละเอียดของแต่ละบ้านจะเหมือนกันนะ อย่างกริฟฟินดอร์อย่างเงี้ย ด้านข้างเขาก็ไม่ใช่เรือของเดมสแตงนะคะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นเหมือนกับอะไรอะ มังกรปะ อ๋อ เป็นมังกรนะ เรเวนคลอจะเป็นนกใช่ไหม มาดูกันเถอะ ว่าข้างหลังเล่มนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง นี่ค่ะทุกคน อุ้ย ภาคนี้นะคะ เขาวาดรูปลอร์ดวอลเดอมอร์ให้เราดูค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นลอร์ดวอลเดอมอร์ตามลักษณะที่ JK. Rowling บรรยายเลยนะ นี่น่ากลัวไหมทุกคน น่ากลัวมากเลยนะ เห็นไหมทุกคน จะเป็นรูปของลอร์ดวอลเดอมอร์นั่นเอง นี่นะทุกคนเขาเอารูปของฟิเนียสไนเจรัสแบล็กมาให้เราดูจะเป็นคนในตระกูลแบล็กนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปวาดเนาะเนี่ย เขาก็จะให้เราดูนะคะ The Magical Painting of Hogwarts คือรูปวาดใน Hogwarts นะคะสำหรับภาคนี้ก็จะมีรูปประมาณ 2 รูปก็คือมีรูปวอลเดอมอร์กับรูปของฟิเนียสไนเจรัสแบล็กอันนี้ก็จะเป็น quiz ให้เหมือนเดิมทุกท้ายเล่มจะมี quiz นะคะ อุ๊ย ตรงนี้เปลี่ยนแล้ว มีงูด้วย ก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะทุกคน เห็นไหม สวยมาก โอเค ภาค 4 อยู่ที่ราคาที่ 243 บาทนะคะ นี่ภาค 4 อยู่ที่ราคา 243 บาท ต่อมามาดูภาค 5 ทุกคน ภาค 5 จะบอกว่าหนามาก แล้วก็เป็นภาคที่แพงที่สุดด้วย ราคาอยู่ที่ 390 บาท บอกราคาก่อนเลยเดี๋ยวลืมอีก ราคาอยู่ที่ 390 บาทนะคะ สวยมาก หน้าปกเมื่อกี้ดำใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเขียว นี่นะคะ ชื่อว่า The Order of Phoenix หรือว่า Harry Potter ภาค 5 ก็คือภาคีฟีนิกซ์นั่นเองทุกคน รูปเห็นไหมทุกคนรูปหน้าปกของเขาก็จะเปลี่ยนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฟีนิกซ์ใช่ไหม ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีไอ้เนี่ย creature ด้วย แล้วก็จะมีต้นไม้ เห็นปะ คือใน Pinterest มันจะมีพวก info ที่อธิบายความหมายของรูปหน้าปกเหล่านี้อยู่นะคะ สวยมาก และอันนี้ก็จะเป็นของทุกบ้านนะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่านะคติพจน์ของบ้านสลิธีรินนะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็จะมีให้ทุกเล่มเนาะ สวย ความเป็นหนังสือภาษาอังกฤษจะสวยมากๆเลย พลิกมาที่ด้านหลังเลยเนาะ นี่ เริ่มที่หน้านี้นะคะ เปิดไป ฟึบ ทุกคนเจอใคร โดโลเรส อัมบริดนั่นเอง เพราะว่าภาค 5 โดโลเรส อัมบริดมีบทบาทมาก นี่ โดโลเรส อัมบริด อันนี้คือรูปภาพที่เขาวาดตามที่ JK เขาพูดให้กับคนวาดรูปเลยนะคะ ไม่ได้วาดตามตัวดาราเลยนะคะ ก็คือวาดตามที่ JK อธิบายเอาไว้เลยนะคะ นี่คือ โดโลเรส อัมบริด นี่ โอเค เราดูว่ามีใครต่อไหม ไม่มีแล้วนะคะ ภาค 5 เขาเอารูปวาดของ โดโลเรส อัมบริดมาให้ดู เอ๊ะ จะมีเล่มไหนไหมนะที่จะมีรูปวาดของเดโกรมัลฟอยตามแบบฉบับที่อธิบายจากคำของ JK Rowling โอเคทุกคนเราจะไปต่อกันที่ภาค 6 เลย เมื่อกี้เราบอกราคาไปแล้วนะ ทุกคนสำหรับภาค 6 นะคะ ก็ขึ้นหน้าปกมาเป็นรูปของศาสตราจารย์เซรัส สเนปเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนหน้าปกจะเป็นรูปของศาสตราจารย์เซรัส สเนปนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะ The Half-Blood Prince หรือว่าเจ้าชายเลือดผสมนั่นเอง โอ้โหทุกคน detail รายละเอียดคือสวยมาก ชอบอ่ะ ถ้าอย่างที่เราบอกว่า detail ของหน้าปกของแต่ละเล่มเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ นี่อย่าง Hufflepuff เนี่ยทุกคนเห็นไหม เขาจะเป็นตึกแบบนี้ แต่ว่า Slytherin จะเป็นตึกแบบหนึ่ง ข้างบนจะเป็นรถไฟฮอกวอตส์ อันนี้จะเป็นหอดูดาวเนาะ โอเค เข้ามาดูในหนังสือกัน มันก็จะเป็น chapter 1 นะคะ โอเค มาดูที่ด้านหลังเลย เอ๊ะ เล่มนี้จะมีรูปวาดของใครไหม ตื่นเต้นกับการดูรูปวาดมาก อ่ะ ลองเย็บหน่อย นี่นะคะทุกคน เรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลย นี่ทุกคน นี่คือเดโกรมัลฟอยตามที่ JK เขาบรรยายไว้ในหนังสือนะคะ นี่ทุกคน น่ารักนะ น้องน่ารัก และก็มีเซรัส สเนปกับห้องปรุงยา ว้าว สวยมากทุกคน นี่คือเซรัส สเนปที่กำลังปรุงยาอยู่ ว้าว สวยมากเลยอ่ะ ว้าว รูปวาดคือปังมาก ก็จบลงไปนะคะ กับหนังสือเล่มนี้เนาะสำหรับภาค 6 นะคะ หรือว่าเจ้าชายเลือดผสมนั่นเอง ราคาเล่มนี้จะอยู่ที่ 321 บาทนะ บอกเลยว่าถูกกว่าเล่มเมื่อกี้อีก เพราะว่าเล่มเมื่อกี้อะหนามาก ภาค 5 คือแบบหนามากอะ หนาสุดแล้วอะจากทุกภาคเลย ต่อมาค่ะภาคสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือภาค 6 นั่นเอง ภาคสุดท้ายก็คือภาค 7 นั่นเองมาดูกัน ภาคสุดท้ายและ ภาคสุดท้ายนะคะ หน้าปกเขาก็จะเป็นรูปของไอเนี่ย เครื่องรางยมทูตเห็นไหมทุกคนที่เป็นน้องสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีน้องกวางด้วย มีผู้เสพความตายเยอะมาก มีฮอครัสด้วยนะคะ Harry Potter and the Deathly Hallows หรือว่า Harry Potter กับเครื่องรางยมทูตนั่นเองค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะว่าภาคนี้เนี่ยเราจะเจอรูปวาดอะไรอีก เราก็ต้องเริ่มเปิดจากด้านหน้านะคะ เช่นเดิมทุกเล่มเลย detail ก็จะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรายกให้ดู เนี่ยเห็นไหมนะคะ ทุกคนเห็นปะเนี่ยบ้านฮัฟเฟิลพัฟด้านข้างล่างเขาจะเป็นด้านข้างล่างเขาจะเป็นถ้วยอัคนีเนี่ย เห็นปะแต่สลิธีรินจะเป็นฮอครัสแทน อันนี้คำพูดตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อมา แล้วก็อันก็จะเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็จะเริ่มต้นขึ้นด้วย chapter 1 นะคะ ก็พลิกไปดูด้านหลังเลย เพราะว่า topic ที่อยู่ด้านหลัง เอ๊ะ ภาคนี้จะเจอรูปวาดใครอีกไหมนะ เหมือนเดิมนะคะ ท้ายเล่มจะเริ่มต้นด้วยหน้านี้ แล้วก็จะมี quiz ให้เนาะ เขาจะมี quiz ท้ายเล่มให้เสมอเลยทุกคน คืออ่านจบแล้วก็ทำ quiz เล่นได้สนุกเลยนี่นะคะ นี่ทุกคน เป็นรูปวาดของลอร์ดวอลเดอมอร์ เบลาทริกซ์ นี่นะคะทุกคนจะเป็นรูปของลอร์ดวอลเดอมอร์คือคนนี้ เบลาทริกซ์เลสแตน แล้วก็นาร์ซิสซ่ามัลฟอย หรือว่าคุณแม่ของมัลฟอยนั่นเอง โอ้โหทุกคนรูปสวยมากเลยอะ คือแบบชอบลายเส้นมาก สวยมากสวยมาก ภาคสุดท้ายนะคะของ Harry Potter แล้วก็คือภาค 7 นะคะ ก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะทุกคนมีทั้งหมด 7 ภาค มีของทุกบ้านเลย ถ้าเป็นบ้านกริฟฟินดอร์ก็จะเป็นสีแดงฮัฟเฟิลพัฟสีเหลืองเรเวนคลอจะเป็นสีฟ้า ชอบบ้านไหนก็สามารถซื้อมาสะสมได้เนาะ อันนี้จะเป็นเซตของฉลองครบรอบ 20 ปีนะคะทุกคน ก็สามารถเอามาฝึกภาษาได้เนาะ เพราะว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคอลเลกชันที่สวยมากๆนะคะ ด้วยความที่เรามีก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทั้ง 7 เล่มให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแถมให้อีกเล่มหนึ่งค่ะทุกคนเล่มสุดท้ายแล้ว ก็คือเว้นมาหลายปีมากๆหลังจาก Harry Potter ภาคที่ 7 จบไปนะคะ น้องก็ออกมา ก็ต้องรอพอสมควรเลยก็คือ Harry Potter กับเด็กต้องสาป แต่ว่าอันเนี้ยซื้อเป็นภาษาไทยนะทุกคนนะคะทุกคนก็นี่เลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เขาจะร่วมแต่งกับคนที่เขียนบทละครเวทีนะคะ แต่แบบทุกคนสนุกมากๆเลย จบในเล่มเดียวนะคะ จะมีภาค 1 และภาค 2 แต่จะจบในเล่มเดียว ที่เราอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ เป็นคลิปเนาะ ตอนนี้มี EP 1 กับ EP 2 แล้วนะ ก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะทุกคน จะเป็น Harry Potter กับเด็กต้องคำสาป หรือว่า Harry Potter and the Cursed Child นั่นเอง สวยมากๆนะคะ ในหนังสือเนี่ย ปังเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะ อันนี้ซื้อภาษาไทยมาอ่านนะจ๊ะ สวยมากอะทุกคน แต่ทุกเล่มอะเราไม่ได้ไปซื้อที่ร้านหนังสือเลย ก็คือสั่งซื้อทาง Shopee กับทางหนังสือศูนย์หนังสือจุฬานะคะ นี่นะอีก 19 ปีต่อมา บอกเลยว่าเล่มนี้ก็สนุกมากเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 495 บาทนั่นเองนะคะ สนุกมากๆเลย เป็นหนังสืออ่านยามว่าง อ่านสนุกสนุกแบบปังเวอร์นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวต่อมาเราจะถ่ายให้ดูทั้ง 7 เล่มนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลาไปแล้วนะคะ กับภาพสวยๆของหนังสือแล้วกันเนาะ โอเค ค่ะสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Beam and Bam Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ